มามามาเร็วหมูกระทะฝนก็ทำท่าจะตก หมูกระทะครับ ไมเลิฟรีสอร์ท กินหมูกระทะบนเขาครับ ข้าวไข่เจียวยำ โน่นครับ ทางโน้นก็มี หมูกระทะ ห้องโน้นเอาเบียร์มาตั้งนะ แต่ยังไม่เห็นตัว นี่ห้องเรา แชร์นะ <coughs> ว่างๆมากันนะ ชวนกันมา นัดกันมา อันนี้มาแบบฟ้าผ่า ไม่ได้บอกล่วงหน้า มองวันนี้มองไม่เห็นตะวันตกดินแล้ว เมฆฝนจะตก คือข้างล่างคืออ่างรัตนะ มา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 เพื่อนมา